สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนาชาแนลค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ นาแต่ว่ากำลังจะไปเก็บเห็ดนะคะ แล้วขับรถผ่านทุ่งเขาอะค่ะเนี่ยค่ะผักกาดขมหรือว่าผักกาดคืนนะคะนี่ค่ะเอาไปดองนะคะเพื่อนๆค่ะมันขึ้นเองนะคะตามไร่นาที่เขา อุ้ยลมแรงหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะที่เขา เก็บเกี่ยวแล้วนะคะเนี่ยค่ะ เราเก็บได้นะคะนี่เอาไปดองค่ะเพื่อนๆค่ะแกงก็ได้นะคะนี่ ยอดกำลังงามเลยเพื่อนๆ เก็บสิคะรออะไร มา นี่ค่ะมาเก็บนำกัน ยอดเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะคล้ายๆยอดกวางตุ้งนะคะแต่ว่า ยอดกวางตุ้ง เขาเรียกอะไรคะ ยอดกวางตุ้งผักกวางตุ้งที่นาเคยเก็บให้เพื่อนๆดูนะคะอุ้ยลมแรงหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ เดี๋ยวนาจะเก็บสักหน่อยนะคะนู่นค่ะโอ้ยเยอะมากเลย เป็นลานเลยค่ะ โอ้ยแต่ว่าลมแรงนะคะเพื่อนๆค่ะ เอ้ย เอาไปดองนะคะเหมือนผักเสี้ยนนะคะ อร่อยมากนี่ค่ะ อย่างงาม ไป นี่ตะกร้าด้วยตะกร้าเก็บเห็ดเรานี่แหละ <laughs> งามค่ะเพื่อนๆตั้งกล้องก็ไม่ได้นะโอ้ยลมมันแรงค่ะเพื่อนๆตั้งกล้องก็ไม่ได้เดี๋ยวเราจะเลือกเอาที่ยอดอ้วนๆนะคะ เก็บหักดังป๊อกป๊อกป๊อกเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้น่าจะเอาไปให้ใคร เก็บไปให้ใครเยอะแยะนะคะเราเอาแต่พอกินนะคะเดี๋ยวถ้าใครอยากกินบอกด้วยค่ะ โอ้โหอย่างเยอะเลยเพื่อนๆเนาะ เป็นดงไปนู่น เนี่ยมันเป็นไอ้สวนเขาเรียกอะไรนะคะ ข้าวฟ่างนะคะสวนข้าวฟ่างเนาะที่เขานี่นะคะเอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะตะโก้ มันก็เลยขึ้นนะคะนี่พอฝนตกมันก็เลยขึ้นเนาะ โอ้ยเก็บยาว เก็บอ่อนๆงาม โน่นค่ะเพื่อน <laughs> งามมากเลยนี่ค่ะ งามงาม เดี๋ยวเราจะเอาแต่ที่อ้วนๆนะคะน่าจะเอาไปแค่พอกินนะคะเพื่อนๆค่ะ แต่อยากโชว์ให้เพื่อนๆเห็นว่ามันเยอะมากค่ะ นี่ นะคะอุ้ยเดี๋ยว นาวกล้องบังก่อน นี่ค่ะ เห็นไหมคะมันจะขึ้นตาม ร่องของเขาเลยที่เขาไถอะค่ะแสดงว่า ไร่นี้สมัยก่อนที่เขาจะหว่านไอ้นี่นะคะหรือไม่ก็รถเข็นที่เขาเกี่ยวข้าวเนี่ยค่ะเกี่ยวข้าวไร่ข้าวฟางเนี่ยค่ะ ข้าวโอ๊ตหรือว่าข้าวสาลีของเดนมาร์กอะค่ะ แสดงว่าข้าวเขาเคยเกี่ยวแล้วเม็ดมันร่วงนะคะเขาก็มันก็จะขึ้นเนาะค่ะ น่าจะเด็ดเนาะพี่อ่อนๆนะ เอาที่ยอดไปเลยจะเอาไปดองสักหน่อยแล้วก็เขาบอกว่าดองอร่อยนะก็ไม่รู้ไม่เคยนะคะแต่ว่าเคยลวกจิ้มน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ไม่เคยเจองามๆแบบนี้เจอข้างทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆคะนี่ เหมาะยอดมันค่ะเพื่อน หักดังป๊อกป๊อกป๊อกอะ เอาสักหน่อยพอนะคะไม่เอาเยอะนะ เพราะว่าอยากกินก็มาเก็บใหม่ได้แต่ว่ามันก็จะแก่ไปนะคะเพื่อนๆค่ะ หักดังก๊อกก๊อกก๊อกเลยค่ะเพื่อน ดอกมันนะคะอร่อย ดอกมันอร่อยอร่อย โอ้ยนี่ค่ะเพื่อน 3-4 กำแถวเดียวเต็มตะกร้าแล้วนะนี่ นี่ค่ะเพื่อน โห งาม เดี๋ยวเอาตรงนั้นหน่อยค่ะงาม ยอดนะคะ เพื่อนบางคนนะเขาก็ไม่ชอบนะคะไม่ชอบกินแต่ว่านะ ก็กินค่ะแต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่าชอบถึงขนาดโอ้โหเห็นเป็น ไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะ ถ้ามีก็เก็บถ้าไม่มีก็ไม่กินเนาะ นี่ค่ะเอายอดอ้วนๆ เดี๋ยวจะลง ใครอยากได้มาเก็บเด้อนี่ค่ะ น่าจอดรถไว้ที่ ข้างทางนู่น เห็นมันเขียวมันเยอะ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะใช่พอลงมาเอ้ามันใช่จริงๆก็เลยเก็บค่ะ เพื่อนค่ะ โอ้ยเต็มไม้เต็มมือ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะเต็มตะกร้าแล้ว โอ้ยนี่ยอดหนึ่งงาม นี่ยอดหนึ่ง <laughs> อ้วน นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เต็มตาแล้ว พอ เนี่ยดองสักถ้วยแล้วก็ ที่เหลือก็จุ่มน้ำพริกเอา งามค่ะ หม้ออ่ะเก็บม้วนค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ ผักกาดขมหรือผักกาดขืนนั่นแหละค่ะ นี่ เต็มกาเลยพอแล้วค่ะ โอ้ยนู่นค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้วันนี้ต้องขอตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเลยไปเก็บเห็ด ไม่รู้จะได้หรือเปล่า งามมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้วันนี้เจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะนี่ค่ะสวน หรือว่าไร่ <laughs> ผักกาดคืนผักกาดขมนั่นเองค่ะนู่นค่ะโอ้ยลมแรงค่ะต้านลมโอ้ยมาทางนี้มาทางนี้ นะคะนั่นค่ะ คลิปนี้วันนี้ ต้องขอตัวแล้วเด้อจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะฝากเป็นกำลังใจให้นะเด้อจ้าเพื่อการทำคลิปต่อไปผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะในค่ะงามงาม นู่นค่ะ สวยงาม เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้วันนี้โชคดีมีความสุขค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้า นี่จ้ะ